สบายดีเนาะ มื้อนี้ เป็น มื้อวันเสาร์เนาะ แต่บ่าวนิกหากะเลิกการ บ่าวนิกว่าสิไปตลาด ตลาดชาวนานะ ตลาดของคนอัน ตลาดชาวนาที่แบบว่าคน พี่น้องม้งเฮาหั้นนะ เขาไปเช่าขี้ดิน แล้วก็เขาไปปลูกผัก แล้วก็ยามนี้ ยามซัมเมอร์นี่ก็คือยามแล้งเนาะ เขาก็สิเอาออกมาขาย มาขายกลางแจ้งนี่แหละ จักหน่อยบ่าวนิกสิพาทุกคนไปเบิ่งนำกันเด้อ ว่าเขาขายกันแนวใดอยู่นี่นะ เฮาไปพร้อมกันเด้อ เท่านี้ก่อน มาฮอดแล้ว แต่หมากเผ็ด หมากเผ็ดนะ ส่งหมากเผ็ดเพียง เขาก็ใส่รถแนวนี้มาขายนะ หมากอือก็มี จะไปสั่ง หมากอือแบบบ้านเฮา มีแต่หมากเผ็ดนะ หลายๆ จังหมากเผ็ดพี่สัง ส่วนหลายคนอันน่ะแอฟริกาเขามักกินหมากเผ็ดอันนี้ โอ้ ร้องเพลงก็มีอีก แล้วก็มีแต่ผู้เฒ่าเนาะ มันมีผู้เฒ่า เพราะว่าเขาเกษียณอายุแล้วนะ บางเทื่อผู้เฒ่ามาแต่เมืองลาวก็มาแต่มา เขาก็ไปปลูกผักปลูกหญ้าขายเนาะ เพราะว่าไปเฮ็ดเวียกอะ เขาก็บ่เอาแล้ว ส่วนหลายมีแต่เผ็ดอันนี้ เผ็ด เผ็ดฝรั่ง 5 ดอลในถังหนึ่ง ผักกะหล่ำกัน นี่ ผักบัว ส่วนหลายมีแต่เพชรหลายหลายอยู่ถังบ่ใหญ่ เพราะว่าเขาอันซัมเมอร์หนึ่งเขาอาจสิมาขายสงสัยมันสิเบิดไปอันนี้มันสิฮอดยามหนาวแล้ว จะบอกเพชรหลายๆ หัวสิไค ส่วนหลายก็สิมีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างนะแต่ว่ามันฮอดยามหนาวแล้วมัน ฤดูช่วงเก็บเกี่ยวมันเขาก็ เกี่ยวมาตั้งแต่ฤดูร้อนพู้นเนาะแล้วก็อันนี้มันสิเป็นฤดูสุดท้ายแล้วที่บอกเพราะว่ายามหนาวก็สิมาฮอดแล้ว มีหลายสีเนาะเพชรมักสาลี หัวบัวน้อย ถังใหญ่ๆ15 ดอล เพชร3 ดอลนะเพชร สไลด์มีแต่ เขาปลูกคือกันหมด ในหมักถั่ว <coughs> ต้นมะพร้าว อันนี้มันเกี่ยว มันเกี่ยว ตู้ หัวผักบัวเพราะว่าผักบัวแดง ใส่กระถุงมาอันนี้ มาคือที่เขาบอกเลย3 ดอลตรงนั้น มาแข้งคมนั่น อยู่ในกันนี้ หัวแดงเขียว มานี่ก็สงสัยมาก่อน นี่มันแม่นตลาดตัวที่สองบ่อนนิกไปเมื่อกี้นี่มันตลาดไปเอื้อนบ่อนนิกนะ แต่บ่อนนี้มันเป็นอีกบ่อนหนึ่ง ໝາກຖົ່ວນີ້ຫຍັງອັນນີ້ เขาใส่รถแล้วเขาเอาออกมาขาย เขาเก็บออกมา ตัวนี้มันสิใหญ่กว่าตัวอยู่ ถั่วดิน นี่ใหญ่ ໝາກເລັ່ນໝາກໃຫຍ່
Yeah.
ແຕ່ຫົວຂາວ ຫົวຂາວแม่นบ่ คือสิบ่แม่น งามน้องเพชรอันนี้ก็ดี มันหยังอัน อ๋อ the radish เผ็ดขายเป็นถังเลยเผ็ด คนหลาย
You checking the
ໝາກສາລີຖັງ 20 ດອນ.
ทุกฝักบัว <coughs> เป็นใบใหญ่ฝักบัว ซื้อมันบ่เมื่ออันนั้น
Cái có lia. Ya, có lia mà cho nó cá mà.
มันแก้ว
Cho nó cá mà.
So you're gonna add it. Oh, you get that money, I forget.
ถัง 15 ดอล
I got paid the card, they give you money. But yeah, now see now, you can't now see they do it. Yo, so they black hour there. Yo, telephone way.
Is not eating. Oh my goodness.
หมากแข้ง หมากแข้งขมเลยเนาะ